ทำไมสามีภรรยาเมื่อแก่ตัวลง ผู้ชายมักจะเป็นฝ่ายจากไปก่อนเสมอ ที่จริงมีเหตุผลอยู่2ประการนะคะ นุ้ยหวังว่าผู้หญิงจะตั้งใจฟังจนจบ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจถึงความลำบากของผู้ชายกันค่ะ เหตุผลข้อแรกนะคะ ในสมองของผู้ชายนั้น เขาคิดแต่เรื่องวิธีหาเงิน เพราะเขาอยากให้ภรรยาและครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เขาต้องใช้พลังงานทั้งหมดที่มีของร่างกายและสมองเพื่อหาเงิน โดยเฉพาะผู้ชายหลังวัยกลางคน บางทีนะคะ ในทุกวันที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา พบว่ารอบตัวมีแต่คนที่พึ่งเขา แต่ไม่มีใครเลยที่เขาสามารถพึ่งได้เลยสักคน ในใจของเขามีแต่พ่อแม่ มีแต่ภรรยา มีแต่ลูก ในที่ทำงานก็มีแต่หัวหน้างาน ในสมองก็ยังต้องคอยคิดแต่เรื่องของการงานของตัวเอง ทุกคนสนใจแค่ว่าเขาหาเงินได้มากแค่ไหน แต่ไม่มีใครแคร์ว่าเขาเหนื่อยมากแค่ไหน ต้องแบกรับทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเอง แบกรับความเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาถูกกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ไม่มีวันไหนที่พักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปตอนที่เป็นหนุ่มมีเรี่ยวแรงนั้น ในวันข้างหน้ามันจะส่งผลดีต่อชีวิตในบั้นปลายเขาไหม เหตุผลข้อที่2นะคะ ก็คือผู้ชายมีความกดดันทางจิตใจมาก แต่เขากลับไม่มีที่ระบายอารมณ์ค่ะ มีผลการสำรวจพบว่าตลอดชีวิตของผู้ชายนะคะ จะถูกคาดหวังมากกว่าผู้หญิงถึง3เท่า ดังนั้นความกดดันทางจิตใจที่ได้รับจึงมากกว่าผู้หญิงถึง3เท่า สังคมตั้งเงื่อนไขกับผู้ชายว่าเหนื่อยได้เจ็บตัวได้แต่ห้ามร้องไห้ ส่วนผู้หญิงอย่างเรานะคะ ยังพอจะร้องไห้เพื่อระบายอารมณ์ได้บ้าง แต่ถ้าผู้ชายร้องไห้โวยวายเมื่อไหร่นะคะ จะทำให้เขาดูไร้ความสามารถ และยังต้องถูกต่อว่าอีกด้วยว่าเป็นคนอ่อนแอไม่เข้มแข็ง บางทีผู้ชายนะคะ แค่อยากโพสต์โซเชียลเพื่อระบายอารมณ์สักหน่อย ก็ต้องกังวลว่าพ่อแม่และเพื่อนจะหัวเราะเยาะ พอผู้ชายอยากระบายให้ภรรยาฟังบ้าง ก็อาจไม่ได้รับความเข้าใจและคำตอบที่อยากฟังมากนักนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยจำต้องเปลี่ยนความเสียใจให้เป็นโหมดเงียบไปเลยดีกว่า ต่อให้ลำบากเหนื่อยยากแค่ไหน ก็ทำได้แค่เก็บไว้ในใจคนเดียว พอวันรุ่งขึ้นก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวต่อไป ดังนั้นความกดดันความเครียดทางจิตใจและทางอารมณ์ รวมถึงความเหนื่อยล้าทางร่างกาย สุดท้ายก็จะสะท้อนมาถึงอายุขัยของผู้ชายนะคะ พอพูดถึงตรงนี้นะคะ นุ้ยไม่รู้ว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายที่อยู่หน้าจอจะรู้สึกหรือเปล่าว่าสามีลำบากมากจริงๆ หลายปีที่ผ่านมาเขาต้องต่อสู้กับชีวิตตามลำพัง ก็เพื่อสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับคุณ เพื่อให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดี เพื่อดูแลพ่อแม่ที่แก่ตัวลงทุกวันให้สุขสบาย ถ้าคุณรักเขาจริงๆ ก็ให้กำลังใจเขาให้มากหน่อยนะคะ อย่าพยายามต่อว่าเขาเลย แบบนี้เขาถึงจะอยู่กับคุณได้นานขึ้นนะคะ